สวัสดีค่ะ เลขเด็ดชัดๆ บอย ปกรณ์ เผยคุณแม่งามทิพย์ให้โชค ก่อนหน้านี้สร้างความตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมา บอย ปกรณ์ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวสุดเศร้าสำหรับการจากไปกระทันหันของคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ในวัย 68 ปี ซึ่งสาเหตุมาจากที่คุณแม่งามทิพย์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง หลังเข้ารับการรักษามาสักระยะหนึ่งที่ผ่านมาเพราะคุณแม่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง ทั้งนี้กำหนดการพิธีรดน้ำศพสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจคุณแม่งามทิพย์จัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ณ ศาลาเกษณีในวันที่ 7-14 มิถุนายน 68 ล่าสุดบอยได้เผยคลิปวิดีโอขณะที่คุณแม่งามทิพย์เคยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลด้วยใจสู้และอารมณ์ดีสุดๆ พร้อมแคปชั่นคิดถึงจนล้นหัวใจระบุว่าคิดถึงเสียงแม่จังครับ แฮชแท็กเลขข้างหลังแม่ให้โชค และเมื่อดูแฮชแท็กที่บอยเขียนไว้แฟนๆหลายคนต่างย้อนไปดูคลิปดังกล่าว 7307 ค่ะเพื่อนๆ งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาคอหวยแอบจดเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 68 นี้อีกด้วย ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณขอบข่าวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ